ให้พ่อพี่น้องทายว่าใครจะได้ Vip ปราสาทหรือ Vip สุรินทร์
หันหลังหน่อยครับ
หันหลังครับหันหลัง มา อย่ายืนเสนอหน้าครับให้ยืนหันหลัง
อุ้มไม่มาเป็นกรรมการ
หันหน้าไปหาเฮียนำชัยทางนู้นครับเราหันมาจะได้รู้ว่าเบอร์ไหนบ้างนะครับ
ฟรีไม่มา
ส่วนทางด้าน
ฟรีก็เลยไม่มา
Vip สุรินทร์นะครับนี่อาจารย์วัชระครับหมายเลขสิบ หมายเลขแปดนี่วีรวัฒน์ครับเอนะครับ หมายเลขสิบสอง
ก็ทำทีมบาสด้วยเนาะ
เฮียบอยนะครับ
ทำทีมบาสด้วยก็ต้องเล่นบาสด้วยเหรอ
โอ้ครับอ่าสิบสองเฮียบอยครับว่าไงตรงนี้เสียอาครับให้ใครหมายเลขสิบเสียโคยิง
ไอ้ยาไอ้ยาพ่อใครเอ่ย
หมายเลขสิบสามเฮียมิงครับเฮียมิง่นี่อ่าโอเคครับแม่
พ่อใครเอ ย
Vip ภาษานี่โอ้โหเปิดปั๊บขึ้นปุ๊บเลยครับอ่าในสองคะแนนครับนี่นะครับดูลีลาครับนี่เมื่อ
ขาบูตะบอยขาบู
ถ้าเมื่อสามสี่สิบปีที่แล้วนะครับนี่เจ้าอย่าหวังครับมาชนมาชนนี่นี่ครับดูครับยิงสองคะแนน โอ้โห หมายเลขเก้าครับหมายเลขเก้าเห็นเองครับเห็นเองโอ้โหไกรศักดิ์วรพัฒน์ครับสุดยอดครับเอาละครับสองสอง อ่าเสียอา เสียนา ให้ใครได้ไปลูกนี้มาเลยเสียของยิงโอ้ ยิงไปไหนยิงไปไหนโอ้ห่วงมันอยู่ข้างหน้ามันไม่ได้อยู่ข้างหลังไอ้ถ้าไม่ขึ้นบอกว่าโอ้ดูทำไม่ถูกทำไม่ถูก
ไม่ขึ้น
ห่วงมันอยู่ข้างหน้าอยู่อยู่อย่าไปห่วงหลังพะวงหน้า
ไม่ขึ้นไม่รู้เรื่องเลยไมเคิลใส่หูฟัง
อันนี้แปลว่าห่วงหน้าพะวงหลัง อ่าเหลือไงนะครับอ่าว่าไง อ่า เสียจ๋าครับ อ้าวเสียของให้เสียเปียกยิงดูนี่ ตื้อไม่ถึงเออลูกนี้เสียอาให้เสียของเอาลูกนี้เร็วครับสิบสองเอาแล้วครับนี่ ไอ้สักครับลูกนี้หลุดครับหลุดเอาเลยครับ เสียนาครับเอาชนะได้ได้ได้ให้ไปสิเสียของเสียของให้ใคร
หัวหน้าเด็กหัวหน้าเด็ก หัวหน้าแก๊งเด็ก
ไอ้ไม่ยิงกันลูกนี้คิดแต่ไม่ยิงเอาเอ็งเลยยิงเอ็งเลยยิงเออกูยิงแล้วเออเอาเสียเสียนาเสียนาเสียนายิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยเร็วเร็วยิงหน่อยเสียทำไมไม่ได้ยิงเนี่ยโอ้ ให้เสียจ๋าเสียจ๋านั่นเห็นไหมไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงเขาไม่เลยใช่ไหมนี่ นี่ เห็นไหมครับเห็นไหมอ่าส่งขึ้นมา ตรงนี้ว่าไง
บอยตะบอยขาโหด
สิบสองครับ
ขาโหด
เฮียบอยไม่ได้ครับเอาเสียนา อ่าเสียนา มาหาเพื่อนเสียนะเสียนะเออเสียนะเราอ่านแต่นาอยู่ด้วยเลย โอ้ ให้ใครครับให้โค้งโค้งยิงไม่ได้ไอ้ยิงไม่ได้ครับเอาแล้วครับ
เฮียเฮีย
Vip สุรินทร์นี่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 ดูการเลี้ยงนี่เออติดครับติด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 ภาษาเราติดหำนี่ลอยได้อีกไอ้เหี้ยเอาเห็นได้อยู่เฮียโอ้
ย่าเฮีย
อ่ากูกะจะโชว์หน่อยมันติดเว้ย เออกางเกงเป้ายานไปหน่อยเฮีย
เหนื่อยดิกูลงแมตช์ละสามนาทีกูยังเหนื่อยเลย
ระหว่างอะข้อลืมไปโดนนะ ฟาวเลยเฮียจุกนะ
กูแมตช์ละสามนาทีกูยังโอ้โห
อ่ะ ให้ใครครับอ่าตรงนี้ อาจารย์วัชระครับเสียตุให้สิบสองครับ
จานชุด
เดี๋ยวบอยยิงดูนี่ลงครับลงเอาละครับอาแต้มขึ้นนำเป็นสี่ต่อสองครับสงสัยจะได้ลูกเดียวไอ้ลูกเมื่อกี้นี่แหละ อืมอ่าเสียหน้าครับอืม โอ้รองเท้าสวยแล้วเสียหน้าอ่าโอ้ไปเลยแล้วเสียเชียร์เสียหน้าเสียหน้าอ้าวไอ้เสียจ๋า
หัวหน้า
เสียจ๋าเสียโค้งเสียโค้งเสียเปียกเสียเปียกว่าไงได้เป็นไม่ยิงให้
หัวหน้าเด็ก หัวหน้าแก๊งเด็ก เฮียยิงเฮีย
ยิงสามคะแนน
ไอ้ยา
อุ้ยไม่ได้ทีเสียจ๋าให้เสียหน้าโอ้
อ่า
โอ้ยอุตส่าห์ชี้มือไปทางตะวันตกไอ้ส่งไปทางทิศตะวันออกได้ยังไง นี่รองเท้าจากเฮงอ้วนครับเฮงอ้วนนี่โอ้โหวันนี้เฮงอ้วนแล้วเฮงอ้วนขายรองเท้าเฮงขาวขายเสื้อ เอาละครับสิบสองครับเฮบอย ให้เสียเปียโต๊ะยิงครับอาจารย์วัชระริทันไหมทันนี่ดูการพายลูกครับจะได้ไหมอ้าวเสียจ๋าเสียจ๋าอืม คือเสียอ้าวเอาเสียได้เลยเสียอาเอาเลยเลยไปไปเป็น มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ครับนี่อ่า เสียอาครับเสียอานี่เจ้าของน้ำแข็งอยู่เย็น เย็นทุกก้อนครับ
เย็นทุกก้อน
ยิ่งยิ่งกลางคืนยิ่งเย็น อ่า อยู่นี้ว่าไง Vip สุรินทร์เจาะได้ไหม เฮบอยเฮบอยให้ใคร
จานอ่ะ
ให้อาจารย์วัชระขึ้นดูนี่หือจุ๊บ
จ้างจ้างโคตรคุ้มอ่ะจานอ่ะวันละห้าร้อยโคตรคุ้มอ่ะ
ไม่ลงสิบสาม อ่าเสียอาให้เสียจ๋าเสียจ๋าไม่ผ่านอ่าหมายเลขแปด นะครับ หมายเลขแปดเสียเอครับให้วัชระ วัชระให้ใครวัชระ เสียตุ้งให้ใครยางยางยางโอ้มัน สิบสองครับเฮียบอย เฮียบอยทำท่าเจาะตรงกลางอ้าวเอาตรงนี้ว่าไงสองหนึ่งเอาสองหนึ่งสองหนึ่งได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ต้องต้องต้องโอ้โห
reverse reverse เออ
เอานี่เอาไปขึ้นเอาไปขึ้นแล้วเมื่อไหร่จะได้ยิงแล้วมันจะได้ยิงนี่มันต้องชนะมาเอาชนะชนะ
เรียบร้อย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เห็นไหมเชียร์ดีนะสะใจยัง
หัวหน้าหัวหน้าแก๊งเด็กหัวหน้าแก๊งเด็ก
สะใจหรือยังกองเชียร์สะใจหรือยัง นี่รู้มือไหมนี่
ชื่ออะไรนะน้องฮะ
ยิงสองแต้มหนึ่งแต้มกระจอกต้องสามแต้ม
ชื่ออะไรนะเฮียนะเฮียนะเฮียนะผมชนะ
นี่อ้าว เลยแล้วอ้าวตามมาเป็น หกต่อเจ็ดโอ้เสียนะโอ้ยอร่อยแล้ววันนี้นอนหลับฝันดีเสียนะ
จานจานสมชายจานสมชายภาค เบอร์ยี่สิบสาม
กองเชียร์สะใจอ้าวไปเลยแล้วกองเชียร์อีกเสียเปียกให้เสียจ๋าเสียจ๋ายิง
นับเปียก เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ไม่ลงตามพอลโลไม่ทัน อ่าเฮียมิงครับอ่าให้เฮียบอยมาไว้ตู้
เออเฮียนะเบอร์ยี่สิบสาม โอ้แน่นเนาะ
เฮียตู้ ให้ใครครับล็อกซ้ายล็อกขวายิงคนนี้โอ้โหนี่เทคดีนะครับนี่
เออแกไม่ไหวแล้ว แกไม่ไหวแล้ว
เอาละครับลูกนี้ว่าไง เสือโขง
เรียบร้อย
ไม่ลงครับลูกยิงยิงไม่ลง อ้าว วัชระครับเสียตุ ให้เฮมิงครับนี่นะครับอายุขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับลีลายังอยู่ครับเสียตุเสียตุให้ใคร เสียตุให้ใครครับลูกนี้เสียตุยิงขึ้นได้ไหมไอ้ยาส่งย้อนหลังโอ้ยไปโดนปากกันไม่เป็นไรโอ้ยอาตุเองส่งยิงว่าไหนแน่นอนเลย เองอย่าหลอกล่อว่ะเองหลอกล่อคนอื่นเองอย่าหลอกอ้ออ้ว มันจำจมูกเลย เสียจ๋า หลวงนี้ว่าไงจ้า จ้าไม่ยิงโอ้ยลูกนี้ตัดได้ครับเสียหนึ่งอ่า ลูกนี้ยิงลูกนี้ไม่ลงนี่ เสียบอยครับลูกนี้ไปเองครับลูกนี้เสียบอยขึ้นแล้วไม่ขึ้น
ขาโหดขาโหด
น่าจะขึ้นโอ้ยไม่ได้ครับรีบขอเปลี่ยนตัวครับ หมายเลขสี่เสียหมู เสียบอลชัยเข้าเสียโกงเสียจ๋าออก พูดคำว่าจ๋านี่เพราะจริงๆเนาะ
จ๋า
เฮียจ๋าเฮียจ๋า เฮียจ๋าจ๋า อ้าว Vip สุรินทร์ยังไม่เปลี่ยนครับยังอยู่คนเดิม เฮียมิงเฮียเน่งเฮียตู้เฮียบอย เฮียเอนะครับเอายังอยู่ครับ เวลาไหลตลอดนะครับไม่มีนะครับเครื่องละสิบห้านาทีใครไม่ได้ชมวันนี้ดูอีกปีหน้าครับ
อ่าหัวหน้าแก๊งเด็กถือบอลครับ
นี่เสียหน้าครับเสียหน้านี่ดูเสียหน้าจะรอบนี้นี่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวดูดูโอ้โหไม่ได้ครับเฮียแปดมาครับว่าไงครับ
ท่าอย่างเท่
เฮียเอโอ้ลูกนี้ไม่พลาดค้รับไม่พลาดเฮียเอครับ
โอ สนามซ้อมสนามซ้อม
โอ้โหเสียหน้าครับมีลูกเล่นเรื่อยๆครับนี่โอ้
ยังรอยังรอ
เริ่มหายใจไปทั่วท้องแล้วไอ้ที่หายแม่งเคลียร์แต่กู
โอ้เมื่อยมากเลยว่ะ
ถ้ากูยิงไม่เข้ากูก็อายเขาสิวะ เวลายิงเข้าแล้วเสียหน้ารอนรอรอหมายเลขเก้าครับ ไม่ลงครับพรชัย
โอ้ยน้ำเปียกโอ้น้ำเปียก
ตรงนี้ไป อ๋อครับอ๋อครับโอ้อ่าขอเป็นตัวครับพี่ภาษาขอเป็นตัว
เยอะ
คุณดำเสียแรกเข้าครับ อ่า เสียหน้าโอ้ได้สามได้ห้าแต้มโอ้ยพักสบายแล้วเสียเปียกพักผ่อนอ่า ลงกันไปครับแบ่งๆกันเลยครับอ่านี่แหละครับ เยาวชนก็ดูเป็นตัวอย่างครับนี่ดูการส่งบอลครับเสียน้ำให้เสียแรกครับนี่ดูส่งมือด้วยครับเสียหมูเออ ยิงไม่ลงโดนห่วงลูกนี้ตามพลอทันไหมเออเยอะพอใจอีกหนึ่งลูกนี้ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสาม ล็อกไปล็อกมากลายเป็นล็อกคงคอย
เราก็เคย
อ้าวลูกนี้โอ้ยหมายเลขแปดเฮียบอยเฮียบอยให้ใครให้เฮียนยิงโอ้ยไม่ลงต้องให้ทันไหมอีกหนึ่งอ้าวยังทันอยู่ยังทันอยู่หมายเลขเก้าครับอืมเจนเอง เฮียเองนะครับเฮียเองให้ใคร ให้เฮีย แปดแปดไปเสียตู้หมายเลขสิบอาจารย์
เรียบร้อย
วัชระยิงลูกนี้เอาละครับจากที่ตามมาตอนนี้นำครับเป็นสิบต่อเก้าครับ
ยอด
โอ้ยพอเอาเสียนะออกไปนี่แต้มหายนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกองเชียร์เรียกร้องเดี๋ยวกองเชียร์เรียกร้องใจเย็น ยิงลูกนี้
เอ
ไม่หนึ่งเอาลูกนี้โอ้ยังทันอยู่ลูกนี้ว่าไงเสียด้านเสียด้านลูกนี้ยิง
อ เรียบเฮ้ยหลุดมือ
โอ้ ยมีแต่ดับเสียงครับแต่ไม่โดนห่วง นี่มันต้องอย่างนี้
อีหมู เรียบร้อยชุบ
เหมือนกัน แล้วแล้วเขาก็เอาไปกินอ้าว นี่โอ้มาเป็นเมื่อสามสี่สิบปีที่แล้วอย่าหวังครับลูกอย่างนี้นี่
ทำไมแว่นเฮียมาคนแน่นจังเลย
อ่าเห็นไหมฮะ
อะไรนะ
แว่นแน่นจังเลยไม่ร่วงเลย
เฮียบอยครับนี่ เฮียบอยให้เสียตุอาจารย์วัชระสิรินทรลูกนี้ว่าไงได้ไหม
ถ้าไม่ตายอาจารย์ก็
ส่งให้ไปโอ้ดูครับลูกนี้อ้าว เฮียบอยยังได้อยู่ครับ ยิงสามคะแนนโอ้โห โอ้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเสียหน้าออกไปในเกมมันไปไม่ถูกเลย
เรียบร้อยเฮียเอ้ย
ขอเป็นตัวก็ขอเป็นตัวครับ Vip สุรินทร์หมายเลขสิบห้าครับเห็นตัวครับเห็นตัวเข้า
ถ้าไม่ตายเฮีย
เอาเฮียเม้งครับเฮียเม้งโอ้โหอายุขาดสุดยอดเลยเฮียเอาโอเคครับ เฮียเม้งครับหมายเลขสิบสามครับวรพงษ์มุ่งเจริญพรครับแม่สุดยอดครับ มาลองมาสามสี่สิบปีที่แล้วพวกเจ้าอย่าหวัง อืมไม่ได้กินเฮียกันหรอก ถ้ากินไม่ได้งั้นหนังเหนียว
เอ้ยเบอร์สิบห้านี่รุ่นไอ้ล็อตเปล่าวะเพื่อนในล็อตเปล่าวะ
อ่าสิบห้าบอย บอยให้เอ๋ยิงลูกนี้ไปเลยครับคุณดำเอ้ย มัวแต่มองเพื่อนครับจับลูกผิดครับ ในขนาดใส่แว่นนั่นนี่ อ่าเฮบอย เฮบอยทำท่าจะยิงลูกนี้ลูกนี้ใต้เป็นขอดูหน่อยที่ช่วยเอ้ยเกือบได้ครับอ้าวลูกนี้เอพรชัยอ้าวลูกนี้หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งผ่านไหมผ่านให้หนึ่งไหมให้ดำคู่ดำคู่ดำยิงไม่ยิงลูกนี้ให้ใครอ้าว Vip เฮหนึ่งให้เฮบอย เฮบอยไปเองครับลูกนี้ขอหน่าขอหน่าลูกนี้ดู
ขาลุยแล้ว
ดู โอ้สุดยอดครับสุดยอดนี่
ขาลุย
พลิกตัวยิงเลยครับนี่เฮบอย เออชาวลิต โอ้เริ่มชาเอา วันชัยครับหมายเลขเก้า ลูกนี้ท้ายครับเสียโต๊ะครับ ให้เห็นเองเห็นเองขึ้นโอ้โหลูกนี้สุดยอดครับสุดยอดโอ้ ไปเชื่ออย่าลบหลู่ครับนี่เอาละครับ
โอ้โห
เอาละตอนนี้ Vip สุรินทร์มาเหมือนพายุเลยครับทุกครั้งขึ้นมาทุกครั้งได้แต้มทุกครั้งนะครับ ไหนเห็นเองครับ ให้เฮบอย เฮบอยให้เฮเองเฮเองให้เฮตุ เฮตุว่ายังไงถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนแล้วก็จิรุย โอ้โห
โอ้โห
เยี่ยมยอดครับ
จานแม่ง
วัชระชาญศรีสิรินธรส่งเข้าประกวด เอาละครับนี่ก็หมูเหมือนกันครับ ลูกนี้มาไงเฮียมาใส่ยิงลูกนี้ อ้าวไปเหมือนกันครับไปเหมือนกันอ้าวขอเปลี่ยนตัวครับอ้าวเฮียหมู ที่ผมสดลงอ้าว เฮียอ้าพักผ่อนเฮียพักผ่อน เฮียหมูลงเฮียหมู อ่าแล้วขอเวลานอกด้วยครับขอเวลานอกด้วยอ่า โอ้โห
มีแท่งเนี้ยเปล่า เอาดิ
หมายเลขหกเฮียหมูครับจากสิริพงษ์โอสถนะครับ
กินมั้ล่ะ น้องเสียสละให้ อมก่อนนี่อมแล้ว
เอาละครับแต้มตอนนี้นะครับยังไปไม่ไกลครับสิบเอ็ด สิบแปดเวลาเดินเรื่อยๆนะครับนี่ แต่ผมดูเกมปราสาทนะครับแรกๆดีมากเลยครับ แต่ณออกไปเกมรู้สึกจะยวบๆลงไปนิดหน่อยนะ